สวัสดีช่วงบ่ายนะคะ คงไม่บ่ายนะคะ ช่วงเย็นของวันพุธนะคะ คลิปนี้ทักทายท่านผู้ชมด้วยปากกาตรอปสีธรรมชาตินะคะ ผืนนี้เป็นไหมบ้านย้อมสีธรรมชาตินะคะ ทั้งพุ่งและยืน เส้นยืนเป็นประโหดลงโคลนนะคะ เส้นพุ่งก็จะมีครั่ง มีประโหด มีโคลนนะคะ ทอแบบสามตะโกเหยียบโคมนะคะ ตังกอใบเจนโกม อย่างเงี้ยค่ะ สีจริงของผ้าเป็นช่วงนี้เลยนะคะ ช่างทอทอเรียบร้อยมากนะคะ ริมผ้าสม่ำเสมอ ผ้านุ่มพลิ้วเลยนะคะ ผืนนี้มีชายครุย ใช้เป็นผ้าอเนกประสงค์ได้นะคะ จะห่มจะคลุมไหล่หรือพันคอก็ได้นะคะ ส่วนการนุ่งนั้นก็แล้วแต่เราจะปรับวิธีการนุ่งว่าเราจะนุ่งแบบไหนนะคะ ปากกาตรอบผืนนี้เนี่ยเขาเรียงลำดับลายแบบใหม่นะคะ ช่วงลายนะคะ ไม่ได้สลับเหมือนปากกาตรอบโบราณนะคะ ปากกาตรอบโบราณ ลายผ้าจะเป็นลักษณะนี้ทั้งผืนนะคะ สลับกันไป แต่อันนี้ก็คือจัดเรียงลำดับแบบนี้เป็นลายปากกาตรอบประยุกต์นะคะ ผ้านุ่มมากค่ะ เป็นสีธรรมชาติทั้งพุ่งและยืนนะคะให้ท่านผู้ชมได้เห็นน้ำหนักการทิ้งตัวของเส้นไหมนะคะ เส้นไหมจะมีน้ำหนักทิ้งตัวดีมาก ถูกใจผืนนี้ทักทายมานะคะ สำหรับท่านที่ไม่ชอบครุยก็ยินดีที่จะเอาครุยออกให้ ผ้าอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วเป็นสีธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งพุ่งและยืน ผืนนี้ท่านใดถูกใจทักทายมา ห้าพันสามร้อย บาทนะคะโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ